สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะครับเนาะอ่ะ มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวเนาะเฮ็ดกับแกล้มเฮ็ดอันนี้แนวกินเล่นเนาะครับเนาะนี่ครับ ยำปลาแซลมอนเนาะครับเนาะเป็นยำรวมเนาะครับเนาะได้เนื้อปลาแซลมอน ตลาดมาเนาะครับเนาะ ได้มาเมื่อวานนี้ตอนแลงเนาะใส่ตู้ไว้อ่ะเครื่องเฮาก็ มีตะไคร้เนาะครับเนาะนี่มะเขือเทศมะนาวนี่แหละครับพริกแดง เนาะครับเนาะ มีตะไคร้กับ ผักหอมต่างๆเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปตำ น้ำยำน้ำจิ้มก่อนเนาะครับเนาะกระเทียมกับพริกเนาะครับเนาะ ไปกันเลย นี่นะครับเนาะรวบรัดตัดตอนเอาเลยนี่คือตำไว้แล้วเนาะครับเนาะมีน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลเนาะครับเนาะผงชูรสนะครับเนาะอยู่ในนี้เนาะ มา เอามาเริ่มมาปรุงยำกันเลยเนาะครับเนาะเนื้อปลาเนี่ยก็คือ หั่นไว้แล้วก็ ล้างทำความสะอาดแช่ตู้เย็นไว้แล้วเนาะครับเนาะแช่ไว้ตู้เย็นตั้งแต่เมื่อคืนนี่อ่ะมายำตอนเช้า บีบมะนาวลงไปก่อนเด้อครับเด้อมะนาวนี่ก็ใส่พริกก็ใส่ลงไปมะเขือเทศใส่ลงไปเลยเพราะว่าในน้ำยำเนี่ยเขาปรุงไปแล้วเนาะครับเนาะปรุงไปแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ยังบ่พอส้มกะเดี๋ยวใส่ส้มอีกเนาะครับเนาะ ใส่ไปเลย ใส่จักกีบเดียวพอนะครับเนาะเพราะว่าใส่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ พวกผักต่างๆผักหอมผักชีอะไรก็ใส่ลงไปผักชีใบเลื่อยเนาะครับเนาะ หอมแขก นะครับเนาะ เนื้อปลาก็ลงไปเลยนะครับเนาะ เอาลงไปในทีเดียวแล้วเพราะว่าน้ำยำเนี่ยเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ น้ำยำมันนี่เป็นน้ำยำปลาร้าเด้อครับเด้อ เป็นน้ำปลาร้าเนาะ กับน้ำกระเทียมดองนะครับเนาะ น้ำปลานิดหน่อย ผงชูรสน้ำตาลครับปรุงตามใจชอบเลย นะครับเนาะ แล้วก็มีพวกนี้เนาะครับเนาะนี่ มีหอยแครงกับหมึก ที่เหลือไอ้ลวกจิ้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะของเมื่อคืนนี้ ยำรวมกันไปเลยครับมีอะไรก็เก็บมาใส่เข้าไปนะครับเนาะ กินได้ก็กินเนาะครับเนาะกินบ่ได้ก็กิน เนาะครับแซ่บๆนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> ไปคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สำหรับ เช้านี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะมาขอกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับเนาะอย่าลืมส.นาโนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะครับเนาะ กดไลค์ให้เราหน่อยเด้อครับเด้อ ตามโซในส.นาโนนะกดให้ผมหน่อยเนาะ เพื่อนก็ไม่ค่อยขยับ ช่างมันครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแย้งกันไปนี่แหละเนาะครับ นะชิมก่อนนะครับเด้อ ชิมก่อนชิมก่อน รสชาติจะเป็นจะได้ เข้าท่าแล้วครับ เยี่ยมครับแซ่บ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเนาะครับวันนี้เนาะไป นี่ครับ อ๋อก็ได้มาบ้านครับพี่น้อง ไปเฮ็ดงานเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็กลับมา เทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าเอารถเข้าศูนย์พร้อม กลับมาบ้านก็ได้มาเฮ็ดยำเฮ็ด กับข้าว เนาะครับเนาะเดี๋ยวเมนูต่อไปนี่คิดว่าสิต้มยำหัวปลาแซลมอนเนาะครับเนาะ ซื้อเนื้อมาวันนี้ก็เลยเอา ติดหัวมานำเนาะครับเนาะเอามาต้มยำ ได้หัวมานำมากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้เด้อ นี่มีหน่อยหนึ่งผักก็ได้มีอยู่ใบเดียวครับเนาะ <laughs> อ่ะใบเดียวก็กินได้ครับนี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะครับเนาะยำเฮา ยำรวมครับยำรวมอันนี้ยำรวมปลาแซลมอนเนาะครับเนาะ ยำใส่ตะไคร้สมุนไพรเฮานี่แหละแซ่บๆเนาะครับเนาะมากินนำกันเด้อครับบัดนี้เด้อ มากินนำกันสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ฝากช่องคือเก่าเนาะครับเนาะ ในเครื่องปรุงนี้มี ผงชูรสน้ำตาลเด้อครับเด้อ น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าครับเนาะ ที่ใส่ลงไป เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ